เอา ยังอีกละบาด โอ้ยเนาะ เอาจังได๋ดีเนาะ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ลูกจังได๋ก็ได้เข้ามาแล้วก็ขอให้ลูกได้พบได้พ้อกับพระธุดงค์อีกครั้งด้วยเถิด สาธุ สาธุครับ ก็ได้เจอพระธุดงค์จนได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอบอกกล่าวญาติโยมครับเนาะ ญาติโยมที่นำชุดสังฆทานนำมาถวายพระธุดงค์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ มาที่ป่าชายแดนศรีสะเกษเขมรครับท่านผู้ชมครับ มาหยังครับ มาตามหาพระธุดงค์เช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ บางคนก็บอกว่าตามหาเฮ็ดหยังเนาะ เลขพระธุดงค์บ่เห็นเข้า ท่านผู้ชมก็ว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ผมตอนแรกกะเบิ่งคือกันครับว่าเลขพระธุดงค์ไม่เข้าจริงๆครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามี FC โทรมาหาผมว่าถูกลอตเตอรี่ครับ เป็นเลขหน้าและเลขท้ายสามตัวจากพระธุดงค์ เอาละครับ ผมก็เลยงงนะครับเนาะ มันจริงหรือผมว่า ผมก็เลยเนาะครับเนาะ ตรวจดูลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชมครับ เลขหน้า 285 ครับ และก็เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวก็คือ 685 ครับ หรือว่าพระธุดงค์ให้โค้งสุดท้ายที่เพิ่มให้ก็คือ 36 และ 85 แสดงว่าท่านผู้ชมไปซื้อ 85 ครับ แต่ว่าบังเอิญไปถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะ เลขท้ายสามตัว 20 ใบครับท่านผู้ชมครับ และก็ถืกเลขหน้าอีก 285 20 ใบครับ เป็น 40 ใบครับ เพิ่นโทรมาหาผมแล้วเนาะ ว่าให้เข้าไปกราบพระธุดงค์หน่อย และก็ให้นำสิ่งของจตุปัจจัยเอามาถวายเพิ่นนำแน่ เพิ่นว่า เอ้า ผมก็เลยงงครับท่านผู้ชมครับ พอผมมาเปิดเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ อีหลีตัวนี้ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้เพิ่มเติมก็คือ 36 กับ 85 บัดนี้ท่านผู้ชมก็ไปซื้อเลขลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ เลข 685 และการเลขหน้าได้ 285 ว่าซั่น ป๊าด อันนี้ก็จักสิว่าแนวใดครับท่านผู้ชมครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนำเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาครับ เพราะว่าเลขพระธุดงค์ผมก็ว่าบ่เข้าแล้วครับ เพราะเลขออก 00 นะครับเนาะ แล้วก็ออก 51 จักสิว่าแนวใดครับท่านผู้ชมครับ ตามหาเพิ่นต่อแล้วครับ ว่าแนวทางงวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ เดือนกุมภาพันธ์ สิเป็นจังไดเนี่ยครับ สิให้ตัวใดครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นแนวทาง คนถืกก็มี คนบ่ถืกก็มีครับ คนถืกก็ดีใจ คนบ่ถืกก็จ่มนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเด้อครับ ให้นำไปพิจารณา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย ครับท่านผู้ชมครับ ผมคงจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ถืกกันทุกคนนะครับ แต่สิว่าจังไดเนาะ ในเมื่อมันบ่ถืกเนาะครับเนาะ ของพวกนี้ก็ว่ากันบ่ได้ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเองนะครับ คันเห็นบ่สมควร บ่มัก บ่หยัง เฮากะเลื่อนผ่านเนาะครับเนาะ ก็อย่าไปซื้อมัน บ่อยากให้เสียเงินเสียทองครับ คันเห็นว่ามักสมควรก็ว่ากันไปครับ <laughs> เสียงเอียงดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คือเสียงคอปเตอร์ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามหาเพิ่นต่อครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ผมเข้ามาก็ค่ำพอดี จักสิพ้อบ่พ้อละอะ จังใดก็ขอให้พ้อเด้อ สาธุ สาธุ สิสอบถามเพิ่นคักๆ เบิ่ง เป็นจังใดงวดที่แล้ว คือไปเข้าเลขหน้ากับเลขสามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่ไหม อ่ะ ตามมาครับ ป่าก็ฮกคือเก่า เสียงอะไรครับ เสียงคอปเตอร์หรือเสียงเครื่องบินเนาะบาดนี้ เสียงดังครับท่านผู้ชมครับ อันตรายแล้วครับ หรือว่าตอนนี้เขมรเพิ่นลาดตระเวนอยู่แถวป่าแถวนี้ครับ สาธุ สาธุ จังใดจังใดมื้อนี้ ก็ขอให้ลูกให้หลานจงเดินทางปลอดภัยเด้อ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขา ครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าผมท่านบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา หรือยังไงครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย มื้อนี้ลูกเข้ามาคือเก่า บ่ได้มาลบหลู่เด้อ และก็บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ถ้าหากว่าลูกเฮ็ดหยังบ่ดี เฮ็ดหยังผิด ล่วงเกินก้าวร้าว กะกราบขออโหสิกรรมให้ลูกแหน่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ลมก็บ่มีครับ อีกแล้วครับ มายามใดก็ยามนั้นครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นทักทายสุดเทื่อเลยครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินตามมาด้วยกันครับเนาะ ไปทางไหนละบัดนี้ คือบ่หกกันเลย หาทางไปบ่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ หา เฮ้ย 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 ว้าย อุ้ย อุ้ย ตกใจไหมครับท่านผู้ชมครับ ปาด เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะ มือหนึ่งถือกล้องครับ มือหนึ่งถือของครับ อุ้ย ผมต้องหันหน้าหันหลังครับ เพราะว่าเวลาย่างไปด้านหน้าก็ได้มีเสียงดังอยู่ข้างหลัง พอหันหลังมากลับมีเสียงดังอยู่ทางพี้ครับ อาจารย์ให้ดีบาดนี้ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย จั่งใดก็คุ้มครองลูกคุ้มครองหลานนะเด้อ สาธุ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ปาด ต้องฟ้าวย่างแล้วครับท่านผู้ชมครับ จักสิเจอเหตุการณ์ตัวเหตุการณ์อิหยัง ไปทางใดละบาดนี้ ปาด โอเคเนาะครับเนาะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ อิหยังบาดนี้ มันหอยตรงเตงตรงเตงอะไรครับ หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขามาหลอกมาหลอนกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ อย่าหลอกอย่าหลอนลูกเด้อ โอ้ย มายามใดก็เมื่อยยามนั้นครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย ไปทางไหนต่อละบาดนี้ โอ้ย เดินก็ต้องระวังแล้วครับท่านผู้ชมครับ จักอิหยังเป็นอิหยัง อุ้ย อุ้ย จั่งใดล่ะสิกลับไปได้จั่งใดล่ะบาดนี้ จักอิหยังเป็นอิหยังแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อ่ะ ย่างเข้ามานำกันครับท่านผู้ชมครับ เดินเข้ามาด้วยกัน จั่งใดก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันครับเนาะ มาเป็นเพื่อนกัน ปาด ถือกล้องส่ายไปส่ายมาครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ต้องหันหน้าหันหลังครับเนาะ ต้องหันหน้าหันหลังครับ บ่แม่นว่าสิเว้าอย่างเดียวครับ ขืนเว้าอย่างเดียวกะ ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นนะครับเนาะ กะบ่สามารถที่จะหลบหลีกเลี่ยงได้ครับ อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา ไป เอาละครับ พ้อหม่องนี้คือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาครับ สิงสถิตอยู่ข้างเทิงครับเนาะ เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเพิ่นขยับเขยื้อนแสดงว่าเพิ่นทักทายครับ พู้นครับ มองหันครับ คล้ายๆเป็นพญานาค เห็นไหมครับ เหมือนพญานาคจริงๆ เสียงเอียงครับไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นทักทายแล้วครับ ตอนนี้มีเสียงคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์ครับ เอาละครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับเนาะ เสียงดัง ครับ ต้องรีบเดินนะครับเนาะ ต้องรีบเดิน ต้องรีบเดินครับท่านผู้ชมครับ ต้องรีบเดิน ปาด ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำนะครับ ยังบ่ทันเจอพระธุดงค์อยู่นะครับเนาะ วัดดวงกันคือเก่าแล้วครับ จักสิพ้อบ่พ้อ วาสนา โชคชะตามันบ่คือกัน นี่แหละครับ เขาเรียกว่าแข่งหยังก็แข่งได้ แต่ว่าแข่งโชคแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ บ่ทันพ้ออยู่ครับ จังได๋ล่ะบัด คือยากพ้อแต่ละบัดนี้ อยู่ไสน้อ หลวงพ่อพระธุดงค์ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ไปไสน้อผีเสื้อบัดนี้ ผีเสื้อมาทุกครั้งจะนำทางตลอดเวลาครับท่านผู้ชมครับ แต่มาวันนี้ไม่เห็นผีเสื้อแม้แต่ตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าพระธุดงค์ไม่อยู่ที่ป่าชายแดนฝั่งเขมร หรือว่าเพิ่นกลับแล้วบ่ หรือว่าท่านอาจจะเสียใจนะครับเนาะ ท่านอาจจะเสียใจ เพราะว่าเลขให้บ่เข้า หลวงพ่อพระธุดงค์เอ้ย บ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกหลวงพ่อ ญาติโยมก็บ่ได้ว่าดอก คนเขามักเขาก็นำไปพิจารณา เขาบ่มักก็บ่เป็นหยังหลวงพ่อ อย่าน้อยใจเด้อหลวงพ่อ ไปไสน้อบาดนี้ อย่าฟ้าวน้อยใจ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขา ไสน้อผีเสื้อ ถ้าหากว่าสิให้ผู้ข้าได้พบได้พ้อกับพระธุดงค์ ก็ขอให้ผีเสื้อจงออกมานำทางเด้อ สาธุ สาธุ มิดซีรีครับท่านผู้ชมครับ บ่มีจักโตเลยมื้อนี้ ไปไสน้อผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขา อ่ะครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ ผีเสื้อบ่มาครับ ผมก็ต้องเดินหาเองนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องเจอ ได้ยินแต่เสียงนกเขาครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าต้องย้อนกลับไปทางเก่าครับท่านผู้ชมครับ หม่องนี้บ่พ้อนะครับเนาะ ต้องย้อนกลับไปทางเก่า หรือยังไง อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา ตามมา ไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บ เอาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาทางเก่า บ่พ้อนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเดินเข้าไปอีกลึกก็อาจจะเป็น ฝั่งเขมรนะครับเนาะ ก็เป็นฝั่งเขมร อ่ะ เดินเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ เดินเร็วหน่อย เพราะว่าค่ำแล้วตอนนี้ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขาก็บ่ออกมาจักเทื่อ จักไปอยู่ทางไหนครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เร่งจ้ำเร่งจ้ำอย่างเดียวละบัดนี้ จั่งใดคือบ่พ้อมื้อนี้ เป็นไสน้อเนาะ แม่นอยู่หม่องเก่าพุ้นบ่ เอาละ หาทางไปบ่พ้อละบาดนี้ ไปทางไหนน้อบาด ว่ามันหลงทางแล้วติ โอ้ย เริ่มเห็นแสงร่ำไรร่ำไรอยู่ครับท่านผู้ชมครับ คือว่าหกก็ได้ ต้องรีบเดินครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะไปหาเพิ่นหม่องที่เพิ่นเคยปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ พุ้นละ แดดก็กำลัง ดวงอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกครับท่านผู้ชมครับ นี่ละ หม่องนี้ละ หม่องเพิ่นเคยปฏิบัติธรรมครับท่านผู้ชมครับ เสียงอิหยังโปลงโปงเปงบ่ ไป ว้า โอ้ย มา โอ้ย เมื่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ เดินต่อ อุ้ย อึ๊บ เอา ยังอีกละบาด โอ้ยเนาะ ยังย่านอยู่เนาะ อ่ะ เดินไปต่อครับท่านผู้ชมครับ เดินไปต่อ ไปทางใดละบาด คือมาหกอะไร โอ้ บ่พ้อครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เอาจั่งใดดีเนาะ สาธุ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขามื้อนี้ลูก จั่งใดก็ได้เข้ามาแล้วก็ขอให้ลูกได้พบได้พ้อกับพระธุดงค์อีกครั้งด้วยเถิด สาธุ สาธุครับ คือมามิดสิริอะแท้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เจอท่านอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย นึกว่าสิบ่พ้อแล้วครับเนาะ สาธุ สาธุ แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาครับ เพิ่นมีความเมตตามานี่ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็ได้เจอพระธุดงค์จนได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ก็ขอบอกกล่าวญาติโยมครับเนาะ ญาติโยมที่นำชุดสังฆทานนำมาถวายพระธุดงค์ครับ บ่เสียหายนะครับ ท่านผู้ชมครับ เจอท่านแล้วจริงๆนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เข้าไปพบกับพระธุดงค์นะครับ สาธุ สาธุ โอ้ย เอาละครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา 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 โอ้ย อุ้ย ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับเนาะ หลวงพ่อพระธุดงค์ขอกราบนมัสการ
เจริญพรญาติโยม
ก็มีญาติโยมที่ว่าถูกนำหลวงพ่อพระธุดงค์นะครับเนาะ ที่เพิ่นถือเพิ่นก็ได้นำสิ่งของเครื่องใช้มาถวายกับหลวงพ่อ บางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะ หลวงพ่อให้โค้งสุดท้ายเพิ่มเติมนั่นก็คือ ที่ผมจำได้ก็คือ 36 กับ 85 เนาะ แม่นบ่หลวงพ่อ
85
85 แต่ว่าไปออกเลขท้ายแม่นบ่ เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว แล้วก็ไปออกเลขหน้าหลวงพ่อเอ้ย บัดนี้คนที่เขาเล่นลอตเตอรี่เขาก็ถืก แต่ว่าพวกเล่นข้างล่างมันบ่ถืกติล่ะหลวงพ่อเอ้ย แล้วสิว่าแนวใดเนาะ เอาจั่งซี้ครับหลวงพ่อ เดี๋ยวผมสิถวายเครื่องสังฆภัณฑ์ครับท่านผู้ชมครับ เป็นชุดสังฆภัณฑ์เพื่อสิให้หลวงพ่อพระธุดงค์เพิ่นเอาไว้ใส่เนาะ มีสบู่ยาสีฟันครับ เครื่องใช้สิ่งต่างๆ นิมนต์ครับหลวงพ่อ นิมนต์ สาธุ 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 อันนี้ญาติโยมเพิ่นนำมาถวายแล้วหลวงพ่อ คนที่ถืกเนาะ สำหรับคนที่บ่ถืกผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะ เพราะว่าบางเทื่อมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับ คันท่านผู้ชมมันตรงใจก็ว่ากันไป ถ้าไม่ตรงใจเลื่อนผ่านนะครับเนาะ เขาเรียกว่าแนวทาง ส่วนคนที่ถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นเลขหน้าหรือว่าเลขท้ายสามตัว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเอ้ย จั่งใดก็ได้มาแล้วมื้อนี้ เป็นจั่งใดหลวงพ่อ งวดประจำวันที่ 16 นี่ได้ บาดนี้เดือนกุมภาพันธ์ปี 68 หลวงพ่อ เป็นเดือนแห่งความรักซะแล้วหลวงพ่อเอ้ย ลองพิจารณาเบิ่งหลวงพ่อ ตัวใดสิพอคักๆ แน่ เอาต่างประเทศนำก็ได้หลวงพ่อ มื้ออื่นก็มีต่างประเทศเด้หลวงพ่อ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นวันหยัง วันพุธ วันพุธนี่มีต่างประเทศหลวงพ่อ เพราะบางญาติโยมเพิ่นกะให้นำไปพิจารณาเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ใจเย็นๆ นะครับเนาะ สาธุ สาธุ งวดนี้ขอแก้มือเด้อครับ ผมก็เสียใจนำอยู่แล้วครับ กับท่านผู้ชมนะครับเนาะ บางคนก็บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ครับ หลวงพ่องวดนี้สิว่าจังใด ป๊าด มาแล้วครับ เอาละ สองหาง เอาจักเม็ดเดียวไปเลยหลวงพ่อ เม็ดเดียวจะๆ ไปเลย เอาสองเม็ดก็ได้ ป๊าด ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คืองวด
นี่อีกก่อน อีกก่อน นี่ หนึ่ง
ปล่อยเต็มเม็ดเลยบ่หลวงพ่อ ปล่อยเต็มเหนียวเลยงวดนี้ ปล่อยเต็มชุดเลย ป๊าด วงกลมให้พร้อมครับท่านผู้ชมครับ วงกลม
สี
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นแนวทางนะครับเนาะ ผมก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าจะเข้าไม่เข้าครับ อย่างงวดที่ผ่านมานั้น คนที่เขาถืกก็คือไปถืกเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่นะครับเนาะ และก็เลขหน้าสามตัว เลขหน้ารู้สึกว่าสิเป็น 285 ส่วนเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่รู้สึกว่าจะเป็น 685 ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลวงพ่อเพิ่มให้ก็คือ 36 และ 85 ท่านผู้ชมก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะ เลขหลวงพ่อก็ให้เข้าอยู่เด้ แต่ว่าไปเข้าลอตเตอรี่เพิ่นว่า หลวงพ่อไปถืกเลขหน้ากับเลขท้ายเพิ่นว่า นั่นน่ะเพิ่นเคยให้ผมมานำสิ่งของมาถวายหลวงพ่อ สำหรับงวดนี้ครับ คืองวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ครับ อ๋อ ให้เต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยบ่งวดนี้ ป๊าด หลวงพ่อ งวดนี้คือเอาหลายโตแท้ ย้านบ่เข้าบ่หลวงพ่อหรือจังใด ป๊าด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ดูไว้เป็นแนวทางสำหรับงวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี 68 ครับ เลขสามตัวมีสองหางครับ ก็คือ 506 นะครับเนาะ และก็ 507 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสองตัวครับ ก็มี 41 91 21 39 และ 38 ครับ ส่วนหลวงพ่อวงกลมให้ครับ ก็คือ 507 และก็ 41 นะครับเนาะ ให้เท่านั้นนะครับ อ่ะ ผมสิย้ำนะครับเนาะ หลวงพ่อให้แค่นี้ครับ หนึ่งหาง และก็เม็ดเดียว นอกนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณากันเอาเองก็แล้วกัน อันนี้คือหลวงพ่อว่าให้เต็มสูบแล้วว่าซั่นเถาะครับ ป๊าดครับ อ่ะ คันท่านผู้ชมเห็นก็แคปหน้าจอมานะครับเนาะ ก็สิได้กราบลาหลวงพ่อละบาดนี้ ครับ ท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สรุปอีกครั้งนะครับเนาะ หลวงพ่อพระธุดงค์ครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 68 ครับ เลข 3 ตัวก็คือ 506 ครับ และก็ 507 ส่วนเลข 2 ตัวครับ มี 41 91 21 และ 39 แสดงว่าอาจารย์พระธุดงค์มัก 1 แม่นบ่ครับ
เน้นต้นนำเน้น 21
เน้น 21 นำ ที่วงกลมให้ 41 นี่ก็เน้นคือกัน
เน้น
ครับ สรุปนะครับเนาะ สรุปครับ ที่หลวงพ่อพระธุดงค์เน้นๆ ครับ ก็คือ 507 ครับ ส่วนเลข 2 ตัวก็คือ 41 และ 21 ครับ นอกนั้นก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับเนาะ สาธุ สาธุครับ ท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดท้ายนะครับ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่บริเวณป่าแห่งนี้ โดยเฉพาะบารมีของหลวงพ่อพระธุดงค์ครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมจงมีโชคมีลาภงวดนี้ครับ ให้สมหวัง สมปรารถนา ให้ถูกรางวัลที่ 1 ครับ งวดนี้ สาธุ สาธุ สำหรับนี้ครับ ผมชินเบอร์ Studio กสิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะกราบลาหลวงพ่อเด้อ หลวงพ่อ สาธุ สาธุ ขอมันมาเด้อหลวงพ่อ งวดนี้บาดนี้ ให้เขาหมดสู่อย่างเลยหลวงพ่อบาด บ่สิเอาทางหน้า บ่สิว่าทางหลัง บ่สิเป็นสองตัวสามตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 ขอให้เขานะหลวงพ่อเนาะ งวดนี้ สาธุ สาธุ